เริ่มตั้งแต่ปี 2008 เราได้พัฒนาระบบตรวจสุขภาพเขื่อนที่เขื่อนราชประภาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ และปี 2011 ที่เขื่อนวชิราลงกรณ์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ และหลังจากนั้นปี 2016 เราก็พัฒนาระบบใน 14 เขื่อนขนาดใหญ่ทั่วประเทศของกฟผ.นะครับ จุดหลักๆสำคัญอยู่ 4 จุด แรกสุดก็คือ Data Collection ส่วนนี้ก็คือจะใช้ RTU ในการจัดเก็บข้อมูลที่ 2 คือ Data Processing นะครับ ข้อมูลจาก RTU ถูกส่งขึ้นมา เป็นข้อมูลดิบนะครับ ส่วน Data Processing ก็จะทำหน้าที่วิเคราะห์แปลงข้อมูลจากข้อมูลดิบเป็นข้อมูลทางวิศวกรรมนะครับ แล้วก็ตรวจสอบความผิดปกติเบื้องต้นของข้อมูลนะครับ หลังจากได้ข้อมูลแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำส่วนที่ visualization แล้วก็ส่วนสุดท้ายคือ workflow นะครับ process ของเรา ตัวนี้เราจะใช้ระบบผู้เชี่ยวชาญนะครับ ซึ่งออกแบบมาจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านปฐพีและฐานรากนะครับ เราก็จะมีการติดตั้งเซ็นเซอร์ณจุดต่างๆของเขื่อนนะครับ แล้วก็มี RTU ไปจัดเก็บข้อมูล แล้วก็ถูกส่งเข้ามาที่ เครื่องแม่ข่ายประจำเขื่อนนะครับ หรือว่า Dam Server เพื่อจะวิเคราะห์ความปลอดภัยเขื่อน หลังจากนั้นข้อมูลจะถูกส่งมาที่เครือข่ายสำนักงานกลางนะครับ และอีกส่วนหนึ่งคือจะมีส่วนข้อมูลเกี่ยวกับระบบตรวจวัดแผ่นดินไหวนะครับ เราก็จะมีการติดตั้งเครื่องตรวจวัดแผ่นดินไหวรอบๆอ่างเก็บน้ำเพื่อแสดงผลในตัว decision making room นะครับที่ส่วนกลาง ในระบบนี้เราก็จะคือพัฒนาระบบที่เหมือนกับ ผลิตภัณฑ์อื่นในท้องตลาดไม่มีนะครับ ในการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลเนี่ยระบบเราก็จะมีระบบช่วยกรองให้อัตโนมัติ ซึ่งระบบอื่นๆเนี่ยก็อาจจะใช้คนตรวจสอบ แล้วก็การแสดงพฤติกรรมที่หลากหลายนะครับ ในระบบเราเนี่ยถูกออกแบบมาด้วยผู้เชี่ยวชาญโดยตรงนะครับ และถ้าการตรวจสอบ ความผิดปกติของเขื่อนเนี่ยก็เช่นกันนะครับ ระบบเราก็คือรวบรวมความต้องการมาไว้ในที่เดียว แต่อย่างโปรแกรมอื่นในท้องตลาดก็จะนำข้อมูล เนี่ยเข้าไปวิเคราะห์ที่โปรแกรมเฉพาะทางอื่นๆอีก ระบบนี้ก็คือจะจำลองการระบายน้ำชุดนี้ เมื่อเกิดเหตุสภาวะวิกฤตเกิดขึ้นเนี่ยผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับทางด้านการบริหารจัดการน้ำก็จะได้เตรียมรับมือความผิดปกติที่เกิดขึ้นในอนาคตได้ถูกต้องนะครับ ทางด้านการใช้งานนะครับ จะขอเปรียบเทียบเป็นแบบ before กับ after นะครับ ปกติจะใช้ภาคสนามประมาณ 10 คนนะครับ ณ ปัจจุบันก็จะเหลือแค่ประมาณคนเดียวนะครับ ตรวจสอบข้อมูลพฤติกรรมเขื่อนเฉพาะจุดที่แบบไม่คุ้มค่าที่จะมาทำเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ อย่างเช่นการทรุดตัวเคลื่อนตัวเนี่ย ซึ่งปกติจะออกไปแค่ประมาณสัก 3-4 เดือนต่อครั้งหนึ่งนะครับ และ 2 เรื่องการรวบรวมข้อมูลครับ ซึ่งปกติจะใช้เวลา 2 วันในการเก็บข้อมูลครับ ปัจจุบันก็เหลือแค่ 15 นาทีนะครับ ทางด้านการวิเคราะห์ความปลอดภัยเขื่อน แต่ก่อนเนี่ยก็จะมีการส่งรายงาน เกี่ยวกับข้อมูลพฤติกรรมเขื่อนเข้ามาที่ส่วนกลางประมาณเดือนละครั้ง ณ ปัจจุบันเนี่ยก็จะคือจะวิเคราะห์ความปลอดภัยเขื่อนตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เนื่องจากข้อมูลเข้ามาตลอดเวลา และการรายงานสถานการณ์เขื่อน ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยรายงานเฉพาะตามเวลาทำการนะครับ ณ ปัจจุบันคือทำตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็การ ติดตามสุขภาพเขื่อนในสภาวะวิกฤตเนี่ยอดีตนะครับ ก็จะติดตามได้ยาก เนื่องจากสมมติเวลามีการฝนตกเนี่ยก็จะมีการลื่นเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับ แต่ณปัจจุบันก็คือเราสามารถติดตามพฤติกรรมเขื่อนได้โดยทันทีนะครับ Impact ในปี 2563 นะครับ ทางเราประเมินได้ประมาณ 4,000 ล้านบาทนะครับ ก็แบ่ง Impact ทางด้านภาคใต้ก็จะประมาณ 894 ล้านบาทนะครับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะประมาณ 979 ล้านบาท และภาคตะวันตกก็ประมาณ 2,200 ล้านบาทนะครับ ส่วนภาคเหนือกับภาคกลางนะอยู่ในระหว่างการประเมิน Impact ครับสำหรับการขยายผลนะครับ เนื่องจากณปัจจุบันเนี่ยเราติดตั้งอยู่ที่เขื่อนก็คิดเป็น 40% ของเขื่อนขนาดใหญ่ทั่วประเทศ ในอนาคตเนี่ยเราจะมี การขยายผลไปที่เขื่อนขนาดใหญ่ทั้งหมดทั่วประเทศ 35 เขื่อนนะครับ ส่วนต่อไปคือเราจะขยายผลต่อไปเขื่อนประมาณ 400 กว่าเขื่อน กรมชลประทาน การไฟฟ้าฝ่ายผลิต กรมพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานนะครับ แล้วก็จะมีเขื่อนขนาดใหญ่ในประเทศ CLMV นะครับ ก็คือประเทศรอบๆเราเนี่ยอีกประมาณ 300 เขื่อนนะครับ